ป๊าด ขาวจานพานอยู่พี่น้องจ้า ป๊าด เห็ดอันนั้น บ่แม่นเห็ดหมวกเด้อพี่น้อง อันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเห็ดหมวกเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นเห็ดหมวก เนี่ย ที่ข้อยเก็บไปนึ่งนะ ดอก ขายาวๆ เนี่ย โอ้ย แซ่บคักพี่น้องนี่ นี่ ทุกเห็ดที่กินได้นี่ ไม่ใช่เห็ดหมวกเด้อ ย่านเข้าใจผิดพี่น้องนี่ นี่ อิหยังบ่ละชื่อเพิ่น เดี๋ยวสิลงชื่อให้ดอกพี่น้อง นี่ เก็บ เก็บ เก็บซะก่อน เก็บแล้วก็จั่งสิมาตัดขาเอาดอก พุ้นน่ะ ป๊าด ออกให้มันออกเป็นหมู่เลยเห็ดอันนี้พี่น้อง นี่ ป๊าด เอาหม่องเดียวได้กินเบิดหมู่บ้านเลยมื้อนี้ กระโปกกระโปเนาะ โอ้ย นะ หลายคักพี่น้อง เก็บไปพี่มาเลยพุ่น อาดลาด บ่นว่าเก็บไปตะพึดตะพือเด้อพี่น้อง เห็ดกินได้เด้อจ้ะ ต้องศึกษาเบิ่งดีๆ ก่อนเก็บก่อนกินพี่น้อง เพราะยายเมย์เว้าก็เว้าเนาะ เรื่องเห็ดนี่ บ่เคยเก็บว่าเก็บเห็ดเบี้ยจักเทื่อเด้อจ้ะ บ่ว่าย่องเจ้าของดอก <laughs> พุ้นน่ะ ศึกษาก่อนเก็บก่อนกินจ้ะ บ่มั่นใจก็บ่ต้องเก็บนำยายเมย์ มื้อนั้นน่ะข่อยมาแต่เฮ็ดงานเนาะ ข่อยผ่านทางหลังบ้านแม่ย่ามาแหม ข่อยได้ประมาณสี่ห้าดอกแล้วพี่น้อง คลิปก่อนๆ ที่ข่อยลงน่ะเนาะ เอาไปนึ่ง โอ้ย ก็เห็ดปวกบ้านเฮาพี่น้อง รสชาติออกคือกันแล้วก็เห็ดปวกสำหรับยายเมย์เนาะ นี่ พุ้นน่ะ ย่านฝนตกก็ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้วพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้ว ตัดขา มีอีกบ่ ออก มันสิออกเป็นหมู่เด้เห็ดอันนี้นะ เอามาขามาตัดพี่บัดนี้ ป๊าด เดี๋ยวตัดขาเราสิย่างต่อขาพ้ออีกพี่น้อง พุ้นน่ะ ได้ตั้งหลายพี่น้องจ้ะ หอมหอม บ่แม่นเห็ดหมอกเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดนี่ หอมคักหอมแน่ ต้นเพิ่น เอ้ย ต้นเพิ่นว่าซั่น แต่ว่าอันเพิ่นคล้ายๆ เห็ดหมอกเนาะพี่น้อง สีเพิ่นนะ หั้นบ่แม่นเด้อพี่น้องจ้า หั้นย้านเพิ่นเข้าใจผิดว่าเห็ดหมอกนะ เพราะว่าเห็ดหมอกก็กินได้คือกัน บางคนเพิ่นก็ว่าบ่กินบ่ได้เนาะ อันนี้มันบ่แม่นเห็ดหมอกเด้อจ้ะ ถ้าบ่ชำนาญ บ่รู้จักเห็ดอีหลีก็อย่าสู่เก็บเด้อพี่น้อง อันนี้ยายเมย์เว้าอีกก่อน บ่ว่าย่องเจ้าของ เพราะข้อยศึกษาเรื่องเห็ดอยู่แล้วจ้ะ เห็ดซุมนี้กินได้ ไปเฮาไปต้มถิ่มซะก่อน ต้มน้ำมันถิ่มแล้วเฮาก็เอาไปนึ่ง หรือไปแกงจั่งซี้นะ เห็ดทุกเห็ดเขาก็เฮ็ดจั่งซั้นแหละพี่น้องจ้า ถ้าบ่ชำนาญเห็ดบ่ชำนาญบ่นี่อย่าสู่เก็บ เพราะว่ามันคือกันหลายมันมีคู่เหมียนพร้อมเห็ดชนิดนี้ นี่ ถ้าเบิ่งบ่คักเพิ่นก็ว่าเห็ดหมอกนั่นล่ะคันเบิ่งบ่คักนะ เขาสิพาให้เบิ่งข้างในเพิ่นพี่น้องนี่ นี่เพิ่นสิเป็นจังซี่นะข้างในเพิ่นนี่ นี่จ้ะข้างในเป็นจังซี่ ขายาวๆนี่ นี่ พอดีได้หนึ่งหนึ่งพุ่นน่ะพี่น้องนี่ เห็ดขาวมันมีหลายพี่น้องอยู่เยอรมันนี่เห็ดขาวมีหลายสายพันธุ์ เห็ดอันนี้คือกันนี่มีคู่เหมือนพร้อม ต้องศึกษาดีๆก่อนเก็บก่อนกินจ้ะ นี่ค่ะเป็นเงาสิ คือจังฝนสิตกนี่พี่น้องจ้ะ เว้าเนาะพี่น้องบ่ว่ามือเก่ามือใหม่เก็บเห็ดนะระวังจ้ะ พลาดมามันก็อันตราย วันนี้ระวังระวังนี่เก็บเห็ดพี่น้องจ้ะ บ่ไปเก็บพลาดเก็บเห็ดพิษไปโอ้ยตายพอดี ต้องศึกษาดีๆก่อนเก็บก่อนกิน กินแต่เห็ดช่วงนี้จนอันลูกกับผัวว่างให้แล้วพี่น้อง กินแต่เห็ดกับอันแกงแล้วก็นึ่งกับหมกแล้วก็ผัดอยู่หั่นแหละ จะกินปลากินไก่นำแหน่จังน้อยล่ะหมูแน่ล่ะพี่น้องแต่ส่วนมากสิเห็ดละหลายกว่า ไปเป็นนึ่งแล้วพี่น้อง นึ่งแซ่บนี่นะ พูดน่ะไปตั้งหลาย พูดนะ เอาไปนึ่งเดี๋ยวพาให้เบิ่งก่อน ทางในเพิ่นพาออกมาเป็นสิตันๆจังซี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ ได้นึ่งนึ่งแล้วล้างดีๆล้างแล้วเขาก็ อันนี้พี่น้อง พุ่นน่ะไม่ตั้งหลายพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ย่างต่อพี่น้องพุ่นน่ะทางพุ่นละบักคานพ่ออีกเนาะ ได้หนึ่งแล้วนี่หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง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  <laughs> เว้าผิดเว้าพลาดขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ ให้แม่ก็อยู่ผู้เดียวมาเก็บเห็ด เลยออกจากเวียกจากงานของกันเลยๆมาเลยพี่น้องนี่ป้านี่ ย่างสู้เบิกจ้ะ เขามาพอนี่พอดีเลยจ้ะไปพี่น้องย่างต่อข้าพ่อเห็ดนี่ก็เก็บเบิดเนาะจ้ะ นะว่ามันเก็บเบิดแล้วยังดอกอ่อนๆอยู่พี่ ตุ่มๆอยู่ ว่ามันหมดแล้ว น่ะ อ่อนๆอยู่ไหม ต้องเห็ดอันนี้แต่อ่อนซ่อนแท้ ป๊าดแต่ไปปิ้งอัน ปิ้งตำแจ่วแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องจ้านี่ อ่อนซ่อนเนาะ เห็ดตัวนี้ถ้าบ่ชำนาญอีหลีอย่าเก็บเด้อพี่น้องมันสิมีคู่แฝดจ้ะ ในหนังสือเพิ่นบอกไว้ถ้าบ่นี่อย่าจะเก็บเด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่ข้างในเพิ่นจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ ให้แม่ให้เบิ่งชัดๆจ้ะ กินได้อันนี้เพิ่นงาม รุ่นสมบูรณ์พี่น้องอยู่ในป่า ให้เบิ่งชัดๆเลยจ้ะงามคัก กินได้จ้ะ เพิ่นมี อยู่ประมาณ 2-3 ชนิดนี่นะเห็ดแบบนี้นะพี่น้องขาสั้นๆขาสั้นๆขายาวๆจังซี่นะอันนี้ ยายแม่ เคยเก็บเคยกินเด้อจ้ะจึงเก็บเพราะว่าในหนังสือเพิ่นบอกไว้อยู่จ้ะถ้าบ่ชำนาญอยากจะเก็บเห็ดอันนี้ พี่น้อง มันเพิ่นตระกูลเดียวกับเห็ดอัน แทดเห็ดท่าหรือว่าแชมปิญญองหั่นล่ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ กินได้พี่น้องยายแม่เก็บ เห็ดทุกชนิดละมื้อนี้พี่น้องหาเก็บเห็ดรวมเนาะ ป๊าดซ้อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็ว่าเห็ดเบี้ยเด้อพี่น้องเนาะ แต่กินได้เด้อพี่น้องเห็ดชนิดนี้ขอสิพาเก็บพี่น้องจ้ะ นี่ นี่ มันกินได้พี่น้อง พูดนะ ป๊าดผู้สิเก็บ เห็ดอันนี้เห็ดอีหยังก็เดี๋ยวก็สิขึ้นชื่อให้ดอกพี่น้อง เห็ดนี่มันมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องเห็ดขอกเห็ดขาว ถ้าบ่มั่นใจก็จะเก็บ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์พี่น้องจ้ะ สิเก็บก็สิเอาใส่ถุงปุ๋ยไปตัดอยู่บ้านยังเอาขามาถิ่มป่าเอา ยุงมันหลายพี่น้องอยู่ป่าเนี่ย มันกินได้จ้ะ ถ้ากินบ่ได้ยายเมสิบ่เก็บพี่น้องถ้าบ่มั่นใจก็อย่าเก็บนำ ข้อยสิบอกสู่คลิปนั่นแหละเพราะว่า เห็ดมันอันตรายพี่น้อง เห็ดมันคือกันหลายหลายเห็ดนะ เขาเจ้าคอมเมนต์มา หลายโพดเห็ดจังซั่นจังซั่นแม่นอยู่หลายพี่น้องแต่ว่ามันสิแม่นอันเดียวกันบ่แค่นั้นแหละเพราะว่าเห็ดมัน คือกันหลายแยกแยะบ่ออกเลยพี่น้องเห็ด อันจำพวกแบบนี้นะขาวๆนี่ บ่คือเขาไปเก็บเห็ดเผิ่งเด้ เก็บพอกเห็ดเผิ่งนี่ เห็ดเผิ่งบอกเห็ดหวานจังซี่นะ ยังเบิ่งง่าย เห็ดซุมมื้อนี้สิเบิ่งยากพี่น้อง นี่ หลายคักหลายแน่ แต่เพิ่นบานแล้วก็สร้างเฮาเอาไปนึ่งพี่น้องจ้ะ เอาไปนึ่ง ล้างดีๆยุบลงเอาบ่ได้หลายดอก เขามาพอเพิ่นตอน เพิ่นบานเนาะ สิเรียกเอาอันใดแก่ก็สิบ่เอา เก็บทุกเห็ดที่ยายเมเก็บนะ ถ้าแม่นเห็ดเบี้ยสิบ่เก็บเด้อพี่น้อง <laughs> นักล่าเห็ดคือยายเม <laughs> ศึกษาก่อนเก็บก่อนกิน เคยเก็บเคยกิน ค่อยเก็บ บ่ว่าเก็บไปตะพึดตะพือ ปื๊ด ออกคักออกแน่เนาะ นะ เอาซุมอ่อนๆ เพิ่นหาซุมอ่อนๆ พี่น้อง ปานเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะ เก็บเห็ดไปยามใด อัน คุณสาว่ายามนั้น อีกแล้วบ่ เพิ่นว่าเด้ เพิ่นอยากแก่แล้วพุ่นเนาะ เออ อยากแก่แล้วพี่น้อง ทางในมันอยากดำแล้วเนาะ เอาถิ่มซะ อันใดบ่ อันนี้บ่เอาดอก พุ่นน่ะ เพิ่นอยากดำแล้ว โอ้ย เสียดายเด้เนาะ ตอนแก่ คุณพ่อเราได้หลายแล้วคุณ ก็สิหอบไปตัดอยู่บ้าน ถืกฝนมันละเปื่อยไว